สวัสดียามบ่ายบ่ายครับ วันนี้ อากาศไม่ค่อยจะดีเหมือนเดิมข้างนอกก็มีฝุ่น เมื่อเช้าก็หนาวมากรู้สึกเป็นหวัดเลย แต่วันนี้ง่วงมากขอดื่มกาแฟแป๊บนึง ก็จะมาเล่นเพลงของน้าหมูเหมือนเดิมครับ ผมนี่ชอบเพลงน้าหมูเพราะว่าเขา เป็นนักร้องที่มีอัจฉริยะมาก เป็นกวีด้วยครับ เขาแต่งเพลงได้สลักสลวยคุณภาพมาก อย่างเพลงนี้เนี่ย ปกติดีมาก แต่ทำไมไม่ค่อยมีคนไปเปิดฟัง เป็นเนื้อความที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง กำลังใจเรื่องความรักการที่จะ ไปถึงจุดฝั่งฝันมันต้องมีอุปสรรคอะไรมากมายครับ ก็ต้องเดิน ทางไปชีวิตต้องเดินทางนะครับนะถ้าไปไม่ไหวจริงก็ขอให้หยุดครึ่งทาง หรือว่าหากำลังใจที่คนเขาส่งไปให้เนี่ยอย่างเขาน้าหมูเขียนบอกว่าถ้าชีวิตต้องเดินยาวไกล อย่าหวั่นไหวแม้ไปเพียงครึ่งเธอต้องถังโถมเร่งรุดให้สุดคำนึงถ้าไปไม่ถึงก็คอยฉันอยู่ตรงนั้น คิดได้ไง สุดยอดครับเป็นเนื้อเพลงเป็นยังไง ความหมายเป็นยังไงขอเชิญฟังครับชื่อเพลงฝากเมฆครับ เมฆก้อนน้อยเจ้าลอยดังเรือ ชาใจเหนือร่องเรือลงมา อยากฝากถ้อยคำ ใส่เรือลำน้อยลอยไป แสนเจ็บเหน็บหนาวแค่ไหน เขาใจห่วงใยคิดถึง ถ้า ชีวิตต้องเดินยาวไกล อย่าหวั่นไหวแม้ไปเพียงครึ่ง เธอต้องทำโถมเร่งรุดให้สุดคำนึง ถ้าไปไม่ถึง ก็คอยฉันอยู่ตรงนั้น เมฆน้อยลอยอยู่ตามลม โปรดรับเพราะความชื่นชม ฝ่าฝนตกบนเปียกไฟ ให้ชุ่มช่ำกายเปียกรักไม่พักสักวัน ให้เธอกับฉัน รักกันตรงนั้นได้ไหม เมฆก้อนน้อยเจ้าลอยบางเบา จะ เจอเขาเข้าเวลาใด หรือเจ้า จะโดนพายุพัดไป อาจแตกสลายหล่นหายถ้อยคำฝากฟ้า โอเคครับ